ที่อเมริกา
สวัสดีครับ
ทั้งหมดนี้คือข่าวที่โด่งดังที่สุดในปีนั้นใน
กิตติครับ หลวงจิต Channel
ความทรงจำ
วันนี้มาโครงการบ้านลุงนัดครับอยุธยาครับ
เช้านั้นทำให้
เอาบ้านทรง
ที่สุด
มุกซ้อนมาฝากเพื่อนๆครับ
หากัน
นี่คือบ้านทรงมุกซ้อนนะฮะ พื้นที่ 45.5 ตารางเมตรครับหน้ากว้าง 7 เมตรลึก 5 เมตร 50 ระเบียง 3 เมตร 50 คูณ 2 เมตรครับระเบียงนี่ 7 ตารางเมตรนะครับ นะ ก็มีมุกยื่นด้วยครับ 45.5 มุกยื่นมา 50 เซน ก็จะอยู่ที่ เมตร50 45 46 47 ตารางเมตรครับหลังนี้ถือว่า 47 ตารางเมตรนะฮะ47 ตารางเมตรราคาขาย 500,000 บาทครับดูมาจากกิติลุงนัดลดให้อีกนะครับอย่าลืมบอกลุงนัดว่าดูมาจากกิตินะครับ ความสูง 70 เซนครับมีเหลี่ยมบ้านยื่นออกมาด้วยครับหลังคาซ้อนหน้านะครับ47 ตารางเมตรขาย 500,000 ครับ ขายลดราคา 500,000 บาท หยดน้ำล้อมรอบครับ ฝาแบบตีแบบแนวนอนครับก็คือฝาแป้นเกล็ด นี่ด้านข้างนะครับ กิตติครับ หลวงจิต Channel นะครับอย่าลืมบอกว่าดูมาจากกิตติบอกย้ำลุงนัดเลยบอกดูมาจากกิตติลดให้หลายครับหลายเท่าไหร่ใช้ความสามารถลูกค้าครับ ส่งมุกซ้อนนะครับนี่ เดี๋ยวเดินสำรวจด้านหลังนะฮะความสูง 70 เซนนะครับ สำรวจด้านหลัง นี่ฮะท่านผู้ชม เสร็จแล้วเรามาดูฝั่งนี้ครับ ใครสนใจบ้านนะครับบ้านลุงนัดครับ บ้านหลังนี้ถือว่ามีระเบียง มี ห้องนอนมีห้องรับแขก มีห้องน้ำด้วยครับเดี๋ยวเราไปสำรวจภายในครับ บันได3ขั้นครับความสูงก็ประมาณ ความกว้างบันไดก็ประมาณ1 เมตรนะครับ มีตัวกันน้องหมาด้วยครับ นะเดี๋ยวเราไปสำรวจภายในครับ นี่คือระเบียงครับ7 ตารางเมตรนะครับ ลึก2 เมตรกว้าง3 เมตร 50ระบบไฟพร้อมนะให้ไฟด้วยพร้อม ประตูทางเข้าครับ นี่ประตูทางเข้า นะฮะประตูเป็นบานสไลด์นะครับท่านผู้ชม นะครับ นี่เล่นด้วยกระจกนะครับเปิดประตูเสร็จก็เจอห้องรับแขกขนาดใหญ่ครับ3 เมตร ประมาณ3 เมตร คูณ3 เมตร 50นะฮะ บ้านหลังนี้กว้าง7นะครับลึก5 เมตร พื้นที่รวมแล้ว 47 ตารางเมตรนะครับ แต่ห้องรับแขกนี่ไปนู่นเลยครับ กว้างมากครับ นี่ฮะเข้ามาข้างในแล้วนะ นี่ห้องรับแขกนี่ใหญ่นะครับท่านผู้ชม โดนแน่นอนนะครับ นี่ฮะ ดูพื้นไม้ที่ปูก่อนครับท่านผู้ชม ประตูบานสไลด์นะครับ หน้าต่างนี่ด้านหลังก็ ปิดเปิดนะฮะ นี่หน้าต่างล้อมรอบห้องเลยนะฮะ ห้องรับแขกนี่ใหญ่นะครับ แล้วมีอยู่ห้อง ด้านหน้าเขาเป็นห้องนอนนะครับ นี่ฮะ3 เมตร 50นะครับคูณ รวมแล้วก็3 เมตร 50นี่ห้องนอนห้องที่หนึ่งฮะใหญ่ ฝ้าตีแนวเรียบครับ ลูกเล่นนี่เยอะเลยครับท่านผู้ชม นี่ นะฮะหน้าต่างทรงยาวนะครับใครชื่นชอบบ้านแบบแนวนี้นะฮะบ้านลุงนัดนะครับ หลังนี้ขาย 500,000มาดูห้องนอนที่2ครับ ประตูบานทึบนะครับห้องนี้นะฮะ ทำเป็นห้องครัวครับ ตรงนี้ทำเป็นห้องครัวนี่เคาน์เตอร์นะครับเคาน์เตอร์นะฮะจะมีมุมมืดนิดหน่อยนะครับ นี่นะฮะ เปิดประตูนะฮะ เดี๋ยวผมเปิดประตูให้ดูนะฮะนี่ นะครับนี่ห้องครัวนะครับทำเป็นซิงค์น้ำด้วยนะครับนี่ซิงค์น้ำนะฮะ เปิดประตูแล้วนะฮะ ดูนะครับห้องครัวนะฮะระบบไฟนี่ติดตั้งเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม นะครับพื้นที่ตรงนี้ก็ ประมาณ 2 เมตรนะครับ2คูณ2 เมตร 50ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม นี่ห้องน้ำนะฮะประมาณ1 เมตร 50นะครับ ลึกประมาณ2 เมตร 50นะครับนี่ห้องน้ำนะฮะตีสมาร์ทบอร์ดไว้หมดเลยนะครับพร้อมปูกระเบื้องนะครับหน้างานนะครับมีระบบไฟด้วยครับนี่ฮะระบบไฟติดตั้งมาแล้วนะฮะ ห้องน้ำนะครับท่านผู้ชมสุขภัณฑ์นี่ ติดตั้งซิงค์น้ำมาแล้วนะฮะท่านผู้ชมดูนะฮะหลังนี้นะฮะตอบโจทย์ลูกค้าเลยครับทีนี้เราออกมาจากห้องครัวห้องน้ำเสร็จแล้วมาดู ตรงนี้อีกทีนะครับนี่ฮะท่านผู้ชมดูนะฮะ ฝาภายในนี้ตีแนวตั้งนะครับท่านผู้ชม ส่วนฝ้าเพดานก็ลูกเล่นโอ้โหจัดเลยครับลูกเล่นเยอะนะท่านผู้ชม โอเคครับใครอยากได้บ้านลุงนัดนะครับหลังนี้นะครับ47 ตารางเมตรนะครับ ตัวเรือนก็รวมเม็ดเสร็จแล้วนะครับมีระเบียงมีห้องรับแขกมีห้องนอนหนึ่งแล้วก็มีห้องครัวมีห้องน้ำครับ 500,000 บาทดูมาจากกิติลดได้อีกครับอันนี้ก็ ชี้เป้าซื้อบ้านครับ คนไหนดูก็โทรบอก ลุงนัดนะครับวันนี้กิติลาก่อนครับสวัสดีครับ